สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสลับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับได้เฮงได้ปังปังกันอีกแล้วในงวดที่แล้วนะครับก็เน้นเน้นแปดห้านะครับสำหรับในงบน้อย เอฟ ซี ตัวยงนะฮะใครอยากได้ชุดแบบนี้น้อยๆชุดแบบนี้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับก็มาดูในสองสูตรนี้นะครับเนาะก็ถึงไม่เข้าเลขเด่นก็ยังมาอยู่นะครับแล้วก็ในสูตรเลขวิ่งด้วยนะฮะในสูตรนี้ ก็ถือว่าเข้านะเพราะว่างวดก่อนมันหลุดนะครับเนาะนี่แหละเข้าบ้างหลุดบ้างนะซึ่งในล่าสุดล่าสุดห้าออกไปในที่ในสามงวดติดๆเลยนะครับซึ่งโอกาสที่มันออกแบบนี้มันก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะที่ห้าออกในที่ในบน นะครับมันจะมาห้าอีกไหมเท่าที่ดู ก็ไม่มีนะครับ แต่เท่าที่ดูที่ที่มันออกเหมือนกันเลยก็คือ ในช่วงนี้นี่ออกหกเก้าก็หกเก้าเหมือนกัน เนาะ ห้าสองห้าหนึ่งอ่ะมีห้าหนึ่งมีห้าสองเหมือนกันแล้วก็มาหกเก้า เออหรือว่าในล่าสุดเนี่ยมันจะออกเหมือนกันกับในช่วงตรงนี้หนึ่งเจ็ดไหมงวดนี้หรือเป็นหกแปดนะฮะ ถ้าก่อนหน้านี้ถ้าก่อนไปหนึ่งห้า ก่อนไปสามหนึ่งหนึ่งห้า เก้าหกสองหนึ่ง เก้าหกสองหนึ่งหกเจ็ด เก้า หกสองหนึ่งหกเจ็ดเนี่ย อันนี้ งวดนี้มาตรงนี้เนาะมาต่อกันตรงนี้ ซึ่ง ในช่วงนี้นะฮะมันออกคล้ายๆกับในล่าสุด อ่ะมันก็มีห้าหนึ่งหนึ่งห้าเหมือนกัน แล้วก็มีห้าสองเหมือนกัน แล้วก็มาหกเก้ามีหกเก้าเหมือนกัน หรือว่าในล่าสุดเนี่ยจะเป็นในที่อยู่ในตรงนี้ที่มันยังไม่ออกจะเป็นหกสาม หกสามห้าสามเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหกแปด หรือสองหนึ่งหกเจ็ด เนี่ย ซื้อเอาอยู่ในนี้นะฮะผมว่าค่อนข้างมีลุ้นนะครับหรือเท่าที่ดูในตรงนี้ก็มีในที่หนึ่งเด่นหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งคู่กันกับเลขคี่ทั้งนั้นเลยนะฮะที่ยังไม่ออกก็คือหนึ่งสามหนึ่งห้าหรือหนึ่งเก้า หรือใกล้เคียงอาจจะเป็นเลขคู่ก็ได้นะครับอ่าหนึ่งเจ็ดมาหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งก็เป็นหนึ่งศูนย์ก็เป็นได้นะครับหรือจะ อ่ะหนึ่งอ่ะในในในตรงนี้ก็มีหนึ่งเหมือนกันนะ มีหนึ่งเหมือนกัน หนึ่งสองหรือหนึ่งหก หรือออกหนึ่งเจ็ดเหมือนกันในตรงนี้ก็ได้นะนี่มาหกเก้าแล้วก็มาหนึ่งเจ็ดออกง่ายๆแบบนี้ อ่ะมาดูในสูตรแล้วกันนะครับสูตรเลขวิ่งกันก่อนเลยนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวก็ถือว่าเข้าดีนะฮะเดินดีเข้าบ่อยสูตรนี้นะฮะออกไปที่ในหกเก้าห้าแปดนะเพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดนะก็มาที่ในห้านี่นะฮะ สูตรนี้ก็ปกติมันเป็นสูตรสองตัวนะนะก็เอามาแค่ในหลักหน่วยนะเพราะว่ามันเข้าดี ก็จะเอาผลในงวดที่แล้วมานะครับเป็นหนึ่ง เก้าหก เก้าห้าแปด นะครับก็จะนำในที่ในหลักแสนนะฮะคูณด้วยเลขคงที่เก้า สิบคูณหกหน่วยคูณสามนะครับหนึ่งเก้าได้เก้า หกห้าแปดสามเป็นยี่สิบสี่ เก้าบวกกันกับสี่นี่เป็นในที่ในสิบสาม ก็จะเพิ่มแต้มนะฮะแล้วก็ลดแต้ม สอง สาม สี่นะฮะ ล่าสุดสูตรเลขวิ่งนะฮะก็จะได้ในที่ในสอง สอง สาม สี่อืมนะก็หวยวันศุกร์ไม่เข้าเลยนะหวยวันศุกร์ นะเข้าบ้างหลุดบ้างแล้วกันสูตรนะมาดูในสูตรจับคู่นะฮะ สูตรจับคู่ อันนี้หกชุดนะฮะครั้งก่อนเข้ามาห้าหนึ่งเนี่ยมันก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ หกเก้าห้าแปดนะถึงจะหลุดก็อ่ะเลขเด่นก็ยังมาอยู่นะฮะหลักสิบนี่ก็มาห้าเนาะอันนี้ก็มีห้าเนาะ แต่มันจับคู่กันไม่ติดนะฮะ มาดูในล่าสุดนะครับสำหรับในงวดของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอ่าลงมือแล้ว ยี่สิบเก้านะครับสูตรนี้นะฮะงบน้อย อ่ะกระดาษก็จะหมดแล้วนะฮะ เอาอีกสักงวดหนึ่งเก้าหกเก้าห้าแปด หนึ่งเก้าหก เก้าห้าแปดนะฮะก็มาหาที่หลักสิบหลักสิบนะฮะเราก็จะนำในหลักแสนคูณด้วยห้า หมื่นคูณด้วยห้านะครับหลักสิบหลักหน่วย หนึ่ง ห้าได้ห้า ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า แปด สองเป็นสิบหก ห้าบวกห้า ห้าบวกกันกับหกนะฮะก็จะเป็นในที่ในสิบเอ็ดนะก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มนะศูนย์ หนึ่ง สอง ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะก็จะนำในหลัก พันนะครับคูณห้ากับเก้าหลักสิบ ห้า แปดหลักหน่วยห้า หก ห้า สามสิบ หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ ห้า ห้า ยี่สิบห้า แปด ห้า สี่สิบ แปด ห้า สี่สิบ สี่บวกกันกับห้านะครับก็จะเป็นเก้า ศูนย์บวกเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็เก้า ศูนย์นะครับ ก็จะเป็นในที่ในศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้านะครับแล้วก็สอง ศูนย์นะ ก็ขอให้โชคดีด้วยกัน ต่อไปเป็นสูตรในที่ในสี่ชุดนะฮะ อ่ะมีใน เลขเด่นอยู่เนาะ ในเลขวิ่ง ตรงนี้อ่ะงวดก่อนมันชนกันนี่ งวดก่อนมันชนกันสาม สี่ ห้าแล้วก็มาห้าแล้วล่าสุด ชนกันในที่ได้สอง นะ ชนตัวเดียวเลยนะครับสอง หรือว่าจะเน้นๆสองนะในงวดนี้เนาะ ก็มาดูในสูตรสี่ชุดนะฮะ หรือใครเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนนี่ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเนาะชุดเน้นๆงบน้อย มาดูในสูตรสี่ชุดนะฮะสูตรนี้ก็หกเก้า ห้าแปดอืมหลุดมาสามงวดแล้วเนาะ นี่มันก็ยังพอมีเข้าบ้างนะครับ มาดูในวันที่ยี่สิบเก้าแล้วกันนะครับว่าจะได้เลขเด่นนะครับตัวเด่นตัวไหนนะครับ ก็ไม่เข้าถึงไม่เข้าก็อ่ะยังมาเลขเด่น ในตำแหน่งตรงนี้อ่ะมาดูในล่าสุดแล้วกันสูตรนี้นะครับ ผลในงวดที่แล้วมานะก็จะเป็นที่ในหนึ่ง หนึ่งเก้า หกเก้าห้าแปดนะสูตรไหนเข้าก็ใช้ต่อนะสูตรไหนไม่เข้าก็เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวไว้รอมันเข้าก็ค่อยมาใช้อีกนะครับมันก็มีช่วงที่มันเข้าก็เข้าต่อเนื่องนะสูตร หาในหลักสิบเนี่ยก็จะนำในหลักแสน นะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หนึ่งห้าได้ห้าเก้าเก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะฮะสองห้าเป็นสิบ แปดสามเป็นยี่สิบสี่แปดห้าเป็นสี่สิบ ห้าบวกกันกับหนึ่งนะครับเป็นหก หกบวกกับสี่ก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ก็ศูนย์บวกลดแต้ม ศูนย์ลดไปก็เป็นเก้านะฮะส่วนในที่หลักหน่วยก็นำในหลักร้อยนะครับแล้วก็หลักหน่วย เก้า เก้า แปด สิบเอ็ดนะครับแปด สองเป็นสิบหก หนึ่งบวกหกได้เจ็ด นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นแปด เก้า ศูนย์ เจ็ด แปดนะครับ เก้า ศูนย์แล้วก็เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ ก็จะเป็นที่ในเก้า เก้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ดแล้วก็ศูนย์ แปดนะครับ สี่ชุด อ่ะก็ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวถ้ามาดูในวิเคราะห์ในตรงนี้ มันมีหนึ่ง เจ็ด หก แปด หนึ่ง สอง แต่ถ้าเอาในตรงนี้นะครับมาเปรียบเทียบถ้าเลขเด่น อ่ะแคปหน้าจอไปนะสองศูนย์นี้กันก่อนเลยนะครับนี่ ก็มีเก้าเนาะมีมีมีเด่นเก้าเด่นศูนย์นะฮะที่ที่มันชนกัน มีเด่นเก้าเด่นศูนย์ ส่วนถ้าในตรงนี้นะครับถ้ามันมาสาม สี่ ห้านะครับถ้ามันจะออกเลขเดิมนะเหมือนในช่วงในตรงนี้นะอ่ะก็มีสามมีห้าเหมือนกันก็อาจจะออกห้า สาม เจ็ดถ้าห้ามาอีกเนาะห้า สาม ห้า เจ็ด หรือสามมาก็เป็นสาม หก ถ้าสองมาก็จะเป็นในที่ในสอง หนึ่ง นะในตรงนี้เพราะว่ามันออกเหมือนกันกับในล่าสุด ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ